สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะมีใบกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ โดยที่เราจะมีใบงานแบบออนไลน์มาให้ โดยวิธีการทำใบงานนี้นักเรียนก็แค่คลิกเข้าไปในลิงก์ที่คุณครูส่งให้ ซึ่งในหนึ่งกิจกรรมอาจจะมีใบงานอยู่สี่ใบหรือห้าใบ ก็จะมีลิงก์ให้สี่ลิงก์หรือห้าลิงก์เลยนะคะ แล้วนักเรียนก็คลิกเข้าไปแล้วก็ทำใบกิจกรรม พอทำใบกิจกรรมนั้นเสร็จปุ๊บ มันจะบอกคะแนนนักเรียนทันที ก็ให้นักเรียนอ่ะ capture หน้าจอนั้นอ่ะกับชื่อที่มีชื่อของนักเรียนนะคะ ส่งเข้ามาในอัลบั้มไลน์นะคะ เข้ามาในอัลบั้มไลน์แล้วจะเล่นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ คุณครูก็จะคลิกเข้าไป สมมุติว่าคุณครูอ่ะส่งใบงานให้กับนักเรียนหนึ่งใบงานเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยกตัวอย่าง คลิกเข้าไปปุ๊บแล้วเด็กๆอะค่ะ คลิกเข้าไปในลิงก์ก็จะเจอหน้าใบงานแผ่นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ส่วนข้างล่างนักเรียนไม่ต้องไปสนใจนะ ข้างล่างไม่ต้องไปสนใจก็คือเอาใบงานที่ตัวเองจะได้ทำตอนนี้ค่ะ นักเรียนก็มาอ่านดูนะคะว่าเออเรื่องของการแก้ปัญหาเราเรียนกันไปหมดแล้วนะคะ ก็แค่ให้นักเรียนนะคะ คลิกเข้าไปทำใบกิจกรรมโดยอ่านเงื่อนไขเสร็จปุ๊บก็มาดูว่าตรงไหนคือคำตอบนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนแตะลงไปหนึ่งครั้งมันจะเจอ แถบสีเหลืองๆก็คือคำตอบที่นักเรียนจะตอบ หรือถ้านักเรียนหลงกดไปทั้งสามอันก็คือนักเรียนตอบสามคำตอบ แต่มันจะมีคำตอบที่ถูกบางข้อก็มีคำตอบเดียว บางข้อให้นักเรียนเรียงลำดับตัวเลข แล้วก็จะมีช่องให้นักเรียนเติมตัวเลข นักเรียนก็ต้องเติมลงไปให้ครบนะคะ ให้เหตุผลให้เรียบร้อยแล้วก็กด finish แต่ก่อนกดนักเรียนก็จะต้องใส่ชื่อของนักเรียน ใส่ชื่อนามสกุลของเรานะคะ แล้วก็ ใส่ห้องลงไปนะคะ ซึ่งบางทีอ่ะนักเรียนอาจจะ เห็นว่าตัวเลขมันทำไมลอยๆ ก็ไม่ต้องไปกังวลมันนะครับ นักเรียนก็กดปุ่ม finish นะคะ กดปุ่ม finish โดยเมื่อกดไปแล้วเขาจะถามแบบนี้ค่ะ เขาจะถามคำถามนะคะ งานนี้ไปทำย้อนหลังก็ได้นะคะ กดปึ้งไปปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น นี่ไง ข้างบนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นคะแนนกับเลขที่ของนักเรียนกับชื่อของนักเรียน เห็นไหมคะ ตัวอย่าง ก็จะเป็นแบบนี้ ครูก็จะเห็นว่านักเรียนคนไหนชื่ออะไรนะคะ แคปแล้วทำได้ถูกต้องไหมกี่คะแนนนะคะ พอจะพอจะทำได้ใช่ไหมคะ นักเรียนฟังคุณครูทันไหมคะ ถ้าทันช่วยกดยกมือด้วยค่ะ โอเค ฟังทันสองคนสามสี่ห้าคนโอเค ฟังแล้ว เข้าใจที่ครูอธิบายไหมคะ กดยกมือ มันมีใบงานที่ต้องทำแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีใบงานที่อีกแบบหนึ่งค่ะลูกก็จะเป็นลักษณะของการ เรียงลำดับอ่าคุณก็จะต้องอ่านเนื้อหานะคะแล้วก็ใส่ลำดับเลขที่อ่าหนึ่งสองสามสี่ลงไปว่าอะไร คือลำดับที่ของสถานการณ์ที่กำหนดให้นี้แล้วนักเรียนก็ตอบลงไปนะคะจากนั้นก็กดปุ่มส่งคะแนนเหมือนกันนะคะจะมีปุ่มให้กดส่งคะแนนอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะนักเรียนก็กดปุ่มส่งคะแนนให้เรียบร้อยแล้วก็ capture หน้าจอมา นักเรียนว่านักเรียนน่าจะทำได้ไหมคะถ้านักเรียนคิดว่าทำได้แหละช่วยยกมือให้คุณครูดูหน่อยค่ะ โอเค สี่นะคะโอเคค่ะส่งไปให้แล้วนะคะ ในอัลบั้มในห้องไลน์นะคะไม่ใช่ในอัลบั้มอยู่ในห้องไลน์ค่ะเด็กๆลองไปเปิดดูสิคะตอนนี้ลองกดลิงก์ดู ว่ายังไงคะราชกร มีข้อสงสัยอะไรไหมเอ่ย
ไม่ครับ
โอเคลองกดทำดูสิครับว่าทำได้ไหม แล้วถ้าติดปัญหาตรงไหนตอนนี้จะได้ถามคุณครูแล้วก็ถ้าหากว่าไม่ติดปัญหาอะไรเดี๋ยวคุณครูจะได้ให้เวลาเด็กๆทำครับ ตอนนี้โอ้โหสุภการทำเร็วมากครับ ณัฐวัฒน์ว่าหนึ่งแล้วนะครับสุภการส่งมาสี่เรียบร้อยเลยนะครับ ยังมีไม่ยังไม่หมดนะครับสุภการยังมีอีกหนึ่งอันครับจริงๆมันมีทั้งหมดสี่ใบกิจกรรมจะให้ครูส่งไว้ให้หมดเลยไหม แล้วก็อยากจะทำตอนไหนเดี๋ยวมาทยอยทำอะไรประมาณนี้เอาไหม ตอนนี้นะคะมีเพื่อนส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เร็วมากแสดงว่าทุกคนน่ะตั้งใจเรียนดีอยู่แต่เพียงแต่ว่าเอออาจจะ ไม่มีเวลาทำบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะถ้าเด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะมีใครสงสัยอะไรไหมถ้าไม่สงสัยอะไรแล้วช่วยยกมือหน่อยค่ะคุณครูจะได้ให้เวลานักเรียนทำตอนนี้ที่ยี่สิบนะคะสกรไม่สงสัยนะครับ ไม่มีใครมาแล้วใช่ไหมเนี่ยถ้าไม่มีใครมาครูจะให้ทำใบงานต่อแล้วนะโอเคนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย